มาสุงค่าไม่สุงปีปีน้องน้องเอ้กเอ้เซโพปันแห้งข้าใส่หมอหอมกูกกู้ก้นค่ะเมื่อไน้เป็นวันที่สิบแปดเลือนทนสี่ปีสองเหงนเศร้าเอ็ดในขอในตอนในข้าวใส่หมอหอมเดมาอุบโอมาอุบลัดใครในปันปีนป้องเฮ้าค่าเกี่ยวกบเลยลอง,ง,อง,ต,งออตั้งเป็นโควิดสิบเก้าอีกหนึ่งเหมือนในเฮ้าค่าเดมาต้ยในคานาวะก้นจึงหือพอจับตั้งเป็นโควิดสิบเก้ายาวจางเป็นเข้าแห้งแหล่จางถึงสายใจไล่ในขาอ อ่อนตั 19, Thailand, Thailand, ้งสุดแด้เข้าคาเด็กว่าด้วยเงาลายตา้เป็นโควิด19ตีในเมืองไทยอีกหนึ่งคันเนะตีในเมืองไทยค่ะโบทบผ่านก้นตีจับเจอแมงตา้เป็นโควิด19้ในข้าวตั้งหาวันในเฮงปายเฮงปายหลายๆในขวานนะเมื่อวันที่14นั่นทบผพันก้นตีจับเจอแมงตั้งเป็นโตตั้งเมืองไทย1่งเฮงสาปาก35าก วันที่สิหาส้าซ้ำทพผนก้นตดจับเจอแมงตั้งเป็นเต๋มมีอยู่หนึ่งเหงหาปากส3สกวันที่ส6หซ้ำหนึงเหงหาปาก8 2กอ็อวันที่ส7เจซ้ำหนึ่งเหงหาปาก47เจ็กอวันที่ส8ปดซ้ำหนึ่งเหงเจด ปาก6กก่อเนี่ยค่ะ1่งเหงเจปาก6 7ก่อว่าจากหนังไหนอันนี้เป็นเงาไล่ถ้าเป็นโควิด -19 ในข่าวตั้ง5าวันตั้งแต่14 15 16 17 1ห5าวันในมีคนติดจับเหงปลายกูวันว่าจากหนังในค่ะ ลูกดินในเสเฮาคาเตอออนพี่น,นอ้องคาวกอดด้วยดีเมืองไทยตอนเหนือเนี่ยค่ะนอะตี่ในเมืองไทยตอนเหนอือกวนติ่จับเจอแมงได้เป็นโควิด19บเกมิดิวิ่งไหลพองเนี่ยค่ะนะยุ่มยํมาว่าพี่น้องเฮาคาอันรับถามข่าวที่ในเมืองไทยตอนเหนอะนะือเนี่ยก็เดมีตั้งน,านําคันเนาะที่นึ่งในเป็นวัตีเกียงใหม่เนะีนะ่ยค่ะเนาะอันนี้เป็นคอมมอนเมื่อวันที่18เดือนโทษสี่ปีส2 1คนะ่ะเนาะข่าวย้ำสี่โมงครึเนะี่ยค่ะตีเกียงใหม่ ตีเกี้ยงใหม่ในค่ะนะกวนตีจะผมดำบลมี2แห่งสองปาก33ก่อค่ะตีลำปุ้นค่ะหนอนลำปุ้นสัํา1ปากสีกอค่ะตีเกี้ยงห้าค่ะ1ปากสีกอค่ะลำปาง1ปาก18กอค่ะพยายาสีก็อแพร่44ก็ออุดริด42กิกอน่าน39กอเม่หองสอน า๙๘ก่อว่าจังหนังไหนคะอันนี้เป็นเส้นสายหมายก้นติดจับเจอแมงตั้งเป็นโควิดสิบเก้าที่ในเมืองไทยตอนเนือในอลุกตีในสีกัมในห้าคาเทอร์นปีนอคามาโดยเงาลายก้นติดจับเจอแมงตั้งเป็นโควิ 19, ดสิบเก้าที่ในเวงเกียงใหม่ค่ะเนาะ,ะตั้งเป็นโควิดสิบเก้าอันแพทเทิร์นแทงโปรแกร,รมสามในในกอตั้งแต่เมื่อวันที่ห้ามาค่ะเนาะวันที่หา้าไดโทรผ่านก้นติดจับกาะ สี่ก็ค่ะเนาะวันที่หกสองก็ที่เจ็ก็ที่แปดหก็ที่เก้าหนึงปากสบก็ที่สิบวันที่สิบสามห่าก็บหกกค่ะเนาะสิบเอซสาสองปากป็นสิบเอก็1สิบสอามสองปากหกสิบเก้าก็สิบสามสาสองปาหกสก็สิบสีสาองปากเจ็ดสิบกเนาะสิบหา2ากจ็ดสิบสก็ส 16ซ้1 unhappy, 34, Sug <inaudible S> 1ป่า0ก่อเนาะ17 1 14ก่อเมื่อในวันที่18ซ้1 96ก่ว่าจังหนังไหนอันนี้เป็นเงาลายกนที่จจับเจอแมงดาเป็นโควิด19ตีในเวงเกียงใหม่จึงไายว่าจังหนไหนค่ะกําในเฮาค่ะได้อ่อนพี่น้องค่ะกอดด้วยอีกนึงค่ะเนาะก้นจึงหืออันนี้เลยฟังสติป้ติดจับเหีถึง อาสากสายใจไรในเนะะี่ยค่ะแต่เป็นจังไหนคะ่ะเนาะอันนี้นก็ตึกออกว่าเมื่อไก่อ่อนอิดในก้อยในะคะ่ะเนาะอันในก็ฝากฟังเตือนถึงในอ่ตน่เา,านเป็นโควิด19อันมาเทียงโปรแกร,รมใหม่โปรแกร,รมสามตอนตาดทีในเวงเกียงใหม่จึงไทยในเนะะี่ยค่ะโกนตีอัน กวนติอันมีตื้อตางติดออกเตเลว่ากวนติอันติจับยาเสียวและเจังมีผางหางหาวแห้งหยแห้งในในขณะที่เป็นกวนติมีอายุนะเนาะนอายุใหญ่ค่ะปยกนอันมีตั้งเป็นจับโตนะออกวนติอายุใหญ่สิกวนมีตั้งเป็นจับโตในในขณะใครว่า กูก็ไหนคะ่ะว่านาตีเป็นหาวแฮงปยยก็ถึงอาศักสายใจลายไหนะคะ่ะออก็เปิดจังหนังนันเสียวแลมันใครป่องว่าก้นตีอันมีอายุใหญ่แลก้นตีอัน มีตั้งเป็นเจ็บโตนั่นไนฟั่งสติโตเจ้าเก่าลีลี่ด้วยลมโตเจ้าเก่าลีลี่ในขคะนอยอย่าไปกว่าในเกก้นนําอย่าไปกว่าอยู่จําก้นอันที่เจบเจอแม่งตั้งเป็นหนคะ่ะค่ะปะว่าอําดาลองหนะ่าแนะ่อย่าไปออกข้าวตั้งอย่าไปกว่าตั้งไรเไนคะ่ะอ่อเฮกังโตเจ้าเก่าลีลี่หนคะ่ะอ่อค่ะอันนี้เนก็อยู่ดีฝ่ายอ่คอมมอนตั้งเป็นโควิดสิบเก้านคะ่ะหน่อยอยู่ดีฝ่ายป้ายอยู่ลีเขาหนก็ ฟังวัเจ้าหนังนไหนคะ่ะกํานั้นแหละก้นที่อายุใหญ่คะนะ่ะเนาะอายุใหญ่ไม่ต้องเป็นซับโตในะแค่ดอเตอร์ฟังสติเสกัมในข่าวเพราะว่าเป็นไม้ยาวเนะี่ยจึงจังเป็นท้าแห้งแหล่จังถึงทรายใจไรว่าเจ้าหนังหนคะ่ะอ๋อค่ะพีนะนนนะ่น้องค่ะกําหน้อมมอนแอร์นค่ะดอกข้าวใส่หมูหอมในปุ๋ยมาที่ของการข่าวเก้งใหม่ในค่ะเนาะเก้งใหม่น,ะะมนิวส์ในะคะ่ะ พี่น้องค่ะกําลังเท่าคาร์เตมาอุบโวกันอีกนึงค่ะเนาะเกี่ยวกับเรื่องรองดางเป็นโควิดสิบเก้าในค่ะนะด่างเป็นโควิดสิบเก้าในอันเทาคาร์ลีฟังในมันเป็นจังหือในมันมีอันนึงค่ะนะเข้าใส่หมกหอมเลยหางแห็ดไว้อยู่คอมมอนอันนั้นเลยเลยเลยเก็บคอมมอนมันไว้อยู่เก้กาว่าเหมือนแหลมเลยเลยมาลัดนี้แหลมหางแห็ดออกมาปะเก้กาว่าเข้าใส่หมกหอมเด็กขอาวอามาค่ะเนาะเด็กกเอามันเหน็พี่น้องค่ะมาเร็วแนวว่าว่าเท่าคารดเตลีฟังจังหือนั่นขนาดเนาะ ไก่เพ่เว้เพ่ไว้ก่อนค่ะนะตั้งเป็นอันใดๆมันหันโตมันนอะค่ะเนาะมันหันโตมันไหนเพราะยอก็มันติดจับางนะในค่ะเนาะขาวคาเดมาต้วอ้ค่ะจึงหือข้าวคาถูกดีเฮกังโตข้าวคาเจึงหือจึงหือมันจังรอดเพ่จึงหือมันเด็ดรอดเพ่กาเืิอจึงหือไหนนั้นค่ะนะขาวแต่ย้อนเน่เปนพี่นอค่ะป้อนตอนหนึ่งค่ะเนาะอ้อค่ะเป็นอันหดค่ะอ้อ คะเนเนก็อยู่ที่โรงยาค่ะเนาะโรงยาศีนครินทรน์เนคะ่ะอะปันตาห้วยเนค่ะอ๋อตัวอย่างเปิงแตงมันคะ่ะเนาะพูดจายเซซ่อมเน่นะมันเป็น้นมีตั้งเป็นโควิด19เนี่ยค่ะวะ่ากําูดจ่าสีเหลืองในซ้ําอันใสเซส,สีเหลืองในซ้ําเป็นนที่อัดมีตื้อตั้งติดๆ้งติดจับมันอ่าที่ค่ะนป้อเหมือน,นจังหนังว่า โจอใ้เซอสอบอ่ำส,ยา,สายผ้าต้มซพบโจอี้เซอเลืองก็อ่ำสยายผ้าต้มซพบในจึงมีตื่นต่างตีเตติดจับเจอแม่งดา้เป็นโควิด19เก้าในลโคปากลยเกสเอร์ซนไหนคะ่ะเนาะโคปากลายเกิบไหนคะ่ะกําในมาอ่าที่สองคะ่ะเนาะ กวนอันมีซื้อแมงน้ําไปนั่นอ้าาาําใส,ส,าาส่ผ้าต้มสบกล้วยก็ว่าเฮาสําใส่ผ้าต้มสบค่ะเนาะหัวใจเสือสีเหลืองนันใส,ส่ผ้าต้มเนี่ยจงมีตึกนางเจังติดจับเจอแมงในโคปากล30%เนคะเนาะโคปากแล30%เนคะกําไรซ้ําไหนเพราะว่ากวนทีอันมีซือแมงนันใส,ส่ผ้าต้มอ่ากนม,มันจงเา,าําใส่ผ้าต้มปอนนจง ตื้อตั้งเด็ดๆจังติดจับเจอแมงในที่มีอยู่ครบปากเลย5% 5%แน่ค่ะเนาะกําไรซ้ําเพราะว่าอ่าอันตจับอแมงตั้งเป็นนั่นใส่ผต้มอ่าเสือเหลืองนันก็ใส่ผต้มเนี่ยค่ะอันนตื้อตงเดจังตจับมี1.5%เนี่น1.5%เนี่ยค่ะก็เหมนแหละอันใส่ผ้าต้มศพในมันก็จ่อยเฮ็ดกไรปันแต่จังนงว่าค่เนาะกําไรมาแทงอันลื่นสุดนะ ສັງເຈນັງວ່າໃສ່ພາດລົ້ມຊົບດັ່ງ2ກ້ອນຄະເນາະ่ສ່ພາດົ້ມຊົບດັ່ງ2ກ້ອນເຫຍຍກໍຢູ່ຢານໄກກັນອ່າ1ເມັດນະະນາຫາງກກັນດ້ນະ6ຟຸດນາຢຫາງກกัน6 6ຟຸດໃນຈຶງ อ้ะมีตื่นตั้งเด็ดจังติดจับเค่ะศูนย์เปอร์เซ็นค่ะขนมเด็ดเดี่จังเด็ดเดี่จังติดจับไหนค่ะเนาะกําเนิดแหละข้าวคากว่าไหลมาไหลก็ย่อค่ะเนาะใส่ปบันผ่าต้มซุปอยู่ตาดเสในรดเพ่ไว้ก่อนเพยก็อย่าไปอยู่จําเปิลเนาะวงวังไหนอยู่ไกลกันไว้ก่อนรดเพ่ไว้ก่อนว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อค่ะเพราะว่ามาด้วยค่ะเนามตั้งเป็นในก็ไก่เพ่ก็แวเพ่ค่ะเนาะเหมือนจังหนังข้าวคาคัดใจเงื่องแว่ ลองก,นะก,ก่อนให้แกก้นนําในรีเลเซเปิลค่ะดอกมันรอดเพไว้ก่อนนั่นค่ะนะเน่ก็เปอรว่าเฮ้ามห้วนะว่าไผติดติดไผจับจับหลเจ้าไหนแน่ค่ะนะก็ยน่นไ้พี่น้องค่ะอยู่ในกินวานและลรอดเพกันเซกําค่ะดอกไก่เพกก็ไวเพ่ไว้ก่อนสหมวาพีนออ้องค่ะใครเพิ่มเติมข้อมูลใครปันตั้งหันถึงเนก็เตรียมมาปันรายดีในขอบแมนนะะนะ่เนี่ยค่ะเนาะหนังคือกูก็ป่อดเตลอรอดเพนันน่น ยอก่อนหนังคือปกติค่าผู้คอมมอนนันก็ย้อนให้พี่น้องค่ะจอยลาลาต่อต่อกันคน่าวสืบปืนแพกกว่าเซก้มไหนค่ะนะยินชมกูก็ค่ะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่ดีกินหวานในรดเทกันเซก้มคาน้องเหม่อนซุงกูก็ค่ะ